สวัสดีค่ะ เนปานนะคะ เนปานจิตรานนท์นะคะ วันนี้เราจะเอ่อกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหลังจากที่เราปล่อยช่องว่างไปตั้งแต่ตอนมสาม แล้วก็จนตอนนี้ปีสามแล้ว ก็ comeback กลับมาสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะไป โอ้โอฝนตก เราจะไปสถานที่ทั้งหมด สาม สถานที่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ในความทรงจำของเรา ตั้งแต่เด็กจนโต ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าตอนเด็กเราไปบ่อยมากๆเลย แล้วก็เอ่อตั้งแต่ผ่านช่วงวัยนั้นมาอยู่ดีๆก็ไม่ได้ไปอีกเลย แล้วก็คิดแค่ว่าเอ่อเดี๋ยววันหนึ่งเรากลับไปที่นั่นดีกว่าอะไรเงี้ย แต่มันไม่เคยแบบไม่เคยเป็นวันนั้นสักที เราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้แหละเราจะไปแล้ว แล้วเราก็เลยอยากจะพาพวกคุณทุกคนไปกับเราด้วยนะคะ ก็ไปด้วยกัน ใครอยากอยู่ด้วยกันจนจบคลิปก็จะเห็นทั้งหมดสามที่เลย แล้วก็เราคิดว่าตอนท้ายถ้าเกิดสมมติว่า feeling มันได้ อารมณ์มันเป็นใจ เราก็อาจจะเอ่อแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งที่สุดท้ายแล้วเราได้เก็บสามที่นั้นน่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผ่านเพลงที่เราแต่งค่ะ <laughs> ขอโทษถ้าพูดไม่รู้เรื่องค่ะ เพิ่งกลับมาทำคลิปค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ระหว่างทางที่จะไปเอ่อซีคอนสแควร์ คือซีคอนสแควร์ที่จะไปเนี่ยอยู่ที่สาขาศรีนครินทร์นะคะ คือมันมีสวนสนุกเล็กๆอยู่ข้างบนนั้น ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกอะไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่นั่น ก็คือแค่ถามแม่ว่า เออแม่ไอสวนสนุกตอนเด็กที่ไปแล้วที่มันมีล่องแก่งอะมันคือที่ไหนนะแล้วแม่ก็บอกว่าน่าจะซีคอนมั้งอะไรเงี้ย ก็เลยโทรไปเช็คเขา แล้วก็จะอ่าปรากฏว่าชื่อมันชื่อว่าโยโย่แลนด์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือเรากำลังจะไปที่โยโย่แลนด์กันค่ะ Shit มาด้า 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 เชื่อเขาไม่ยอมเราเลยว่ะ
ห่วงตากล้องที
ถูกแล้วมั้ง มันคือที่เราจะไปมันคือศรีนครินทร์ แต่ว่าอันเนี้ยมันมาทางบางนา แต่ว่าแมปมันมา โอเคค่ะทุกคน ต่อจากเมื่อกี้ที่เรานึกว่าเราจะไปบางนานะคะ ก็คือศรีนครินทร์มาไปทางบางนาได้ อย่าตกใจ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องตกใจจริงๆ เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ แค่แบบว่าเราไม่ค่อยได้มาทางนี้เฉยๆ แมปมันก็เลยงง ไม่เราอะงง แมปไม่ได้งง อืม ก็อ่ะอะไรวะ ตอนนั้นที่จะพูด อ๋อทำไมถึงต้องอ่าโยโย่แลนด์ที่ซีคอนสแควร์ใช่ไหม ก็คือ มันเป็นสวนสนุกที่ไม่ใช่แค่บ้านลูกบอล แล้วสำหรับเราตอนเด็กอะเรารู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลย เพราะว่ามันคือมันเป็นเหมือนสวนสนุกแบบสำหรับไซส์เด็กอะคือมันมันมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ไม่อาจจะเรียกได้ว่าสวนสนุกเลยด้วยซ้ำคือมันเป็น feel เหมือนแบบ เป็นเหมือนเป็นที่ให้เล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง เราอะเอ่อตั้งใจว่าเราจะไปที่นั่นอีก เพราะว่าเราชอบล่องแก่งมากๆ ตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันแบบ สนุกมากๆ จริงๆในความทรงจำอะคือจำได้แต่ล่องแก่งเลย คือจำไม่ได้ว่าอย่างอื่นอะมันมีอะไรให้เล่นบ้างด้วยซ้ำแต่ว่าคือจำได้แค่ว่าชอบล่องแก่งที่สุด อืม แล้วก็เลยเนี่ยกลับไปครั้งเนี้ยก็จะไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จริงๆแล้วตอนเด็กอะมันแบบว่ามันอยู่ไกลบ้านมากๆ ก็เลยได้ไปน้อย แต่ว่าก็เหมือนเป็น สามสี่ ครั้งที่ไปอะรู้สึกว่าแบบแบบ ชอบทุกครั้งแล้วก็ยังจำได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปแต่ละครั้งก็จะได้ไปเล่นอันนั้น ได้ไปเล่นล่องแก่งใช่ไหมแล้วก็ได้แบบได้แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้ อืม ซึ่ง ก็เลยทำให้นั่นแหละ มันเป็นที่แรกที่เราเลือกจะไป เพราะว่ามันเป็นวัยเด็กที่สุดของเราด้วย ในที่ทั้งหมดที่เราเลือกจะเล่า ในครั้งนี้ ค่ะ
แม่งปิด มันปิดค่ะ ก็ ก็อันเนี้ยแหละค่ะคือ โยโย่แลนด์ที่ เคยมาตอนเด็กแล้วก็ จริงๆข้างในอ่ะมันจะมีล่องแก่งอยู่
แล้วก็จะมี ทางรถไฟเล็กๆ มีไวกิ้ง มี รถแข่งสำหรับเด็กตัวเล็กๆที่อยากจะเล่นรถแข่งวน มันก็จะวนไปตามลาน แล้วก็จะเป็นอาร์เคดสำหรับคนที่อยากจะเล่น ในส่วนของโยโย่แลนด์ทั้งหมดข้างในก็จะมีอีกเยอะมาก แต่เหนืออื่นใดคือมันปิดวันพุธ
ก็คือสรุปว่า มันปิดทุกวันพุธค่ะ แล้วก็ตอนเราโทรไปเขาไม่ได้แจ้งว่ามันปิด จริงๆเมื่อกี้ลองโทรไปอีกรอบว่า ขอแบบอย่างน้อยเข้าไป ดูข้างในได้ไหมไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ เขาก็บอกว่า ไม่ได้จริงๆ ไว้เดี๋ยวมาวันอื่น ละกันค่ะ ไปอีกที่หนึ่งกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนโมกกรุงเทพค่ะ อันนี้จะเป็นลานที่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเดินผ่านจุดนี้ไปถึงบริเวณตรงที่เล่นคอนเสิร์ตกันก็คือ ตรงนู้น ตรงลานกลมๆตรงนั้นเลย ปกติแล้วอ่ะเราอ่ะจะเล่นตรงที่มันมีหิน เล็กๆอยู่ตรงพวกนั้น แล้วก็หันหน้าเข้ามาคนดูเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงลานที่เป็นวงกลมทั้งหมด รวมถึงบริเวณข้างนอกโดยรอบอย่างเราอ่ะ กับเพื่อนๆอีกสองสามคนอะไรเงี้ยที่แบบทำงานนี้ด้วยกันหรือว่าแบบพ่อแม่ทำงานนี้ใช่ปะก็จะวิ่งเล่นตรงเนี้ยบ่อยมากเลยก็คือวิ่งจากตรงข้างหลังกล้องอ่ะอ้อมไปไปจนถึงคอนเสิร์ตแล้วก็อ้อมกลับมาวิ่งเหมือนแบบใครใช้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เวลามีคอนเสิร์ตอะเราก็จะแบบ ตื่นเต้นตื่นคนแล้วก็แบบสนุกทำอะไรก็ได้ ตรงเนี้ยแหละค่ะ คือตรงที่เราเอาไว้เล่นคอนเสิร์ตกัน มันก็จะถูกโรยด้วยหินเม็ดเล็กๆ แล้วก็ทราย แล้วก็ ตรงเนี้ยพอเย็นแล้วอะอากาศมันดีมาก มันไม่ชื้นเกินไป ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป ก็เลยทำให้ชอบมาอยู่ตรงนี้ ถ้าแบบ ทุกคนที่ดูอยู่ก็จะเห็นว่าเออต้นไม้มันเยอะมากเลย แล้วก็ ลมมันเย็นด้วยอ่ะ อืมแล้วมันก็เป็นสถานที่ที่ มันเหมือนมันให้พลังเย็นพลังสงบ กับเรา ก็เลยจะชอบมากๆ เป็นอีกที่หนึ่งที่ชอบมาก ที่นี่นะคะสามารถเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติธรรมดาเนี่ยก็จะต้องเข้าจากทางสวนรถไฟเท่านั้น ซึ่งก็มาได้ทั้งสองทางก็คือการเดินและการปั่นจักรยาน ส่วนถ้าวันที่มันแบบมีงานก็สามารถเข้าได้ทางนู้นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเหมือนสวนโมกเท่าที่รู้มาเขาจะจัดงานเป็นระยะระยะอยู่แล้ว ก็ ลองดูเอาก็ได้ค่ะตามในเพจของแบบสวนโมกกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบางทีเขาก็จะมีเหมือนแบบนั่งฟังธรรมนั่งเสวนาธรรมมี มีอันนึงมีแคมเปญหนึ่งของเขาชอบมากเลย ดูหนังฟังธรรม คือเขาอ่ะจะเอาหนังอ่ะ หนังที่เป็นแบบหนังจริงๆ อย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Water Mitty อะไรเงี้ยค่ะ มาแล้วก็จะมาเสวนาธรรมผ่านหนังเรื่องนั้นอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นแคมเปญที่แบบอยู่ในสวนโมกอยู่แล้วก็คือสามารถมาจอยได้บางทีที่เขาจัดคือใครจะมาก็ได้เลยค่ะ เวลคัมสุดๆเลย จนกว่าทำบุญหวังผลจะจัดนะคะ แล้วถ้าทำบุญหวังผลจัดก็เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ก็ จริงๆอ่ะที่น่าเป็นที่ที่สองที่เราไป ตอนแรกเลยที่เราบอกพวกคุณไว้ใช่ไหมว่าเราจะแต่งเพลงจากทั้งสามที่ แต่ว่าเรารู้สึกว่า <laughs> แค่ที่ตอนเช้ามันก็ อิมแพค มากพอแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อืม เราเอา เราเอาที่ตอนเช้ามาแต่งละกัน แล้วก็สวนนี้มันก็ บรรยากาศได้ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้างั้นเราก็เอ่อใช้สวนนี้เป็นที่ที่เราจะนั่งแต่งเพลง แล้วก็ใช้อารมณ์ ความรู้สึกจากเมื่อเช้า ในการแต่งเพลงดีกว่า ก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ วันนี้ก็คือน้อง Birthday นั่นเองเป็นกีตาร์ที่ได้มาวันเกิดก็เลยตั้งชื่อว่า Birthday อย่างที่บอกเนาะว่าเราจะไปตามสถานที่ที่มันเก็บความทรงจำของเราไว้ เอ่อ ทุกๆตอนในวัยเด็กไม่ว่าจะดีหรือร้าย ซึ่งมันก็คงจะขาดที่บ้านไปไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อ มันก็เป็นที่ที่เราอยู่อะเนาะ มันก็เป็นส่วนสำคัญของเราด้วย บ้านหลังนี้เราย้ายมาอยู่ตอนประมาณ เอ่อ ปหนึ่ง ก่อนหน้านี้บ้านอยู่แถวบางกะปิ จริงๆอะตลอดเวลาที่อยู่มา มันก็จะเป็นแบบเกินสิบปีแล้วเนาะ หลายๆอย่างในบ้านมันก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัยที่มองว่าการแต่งบ้านแบบนี้เราสนุกเราชอบ เอ่อ ตามคนที่โตขึ้นแล้วก็อยากจะมีบ้านที่ต่างออกไปจากตอนนั้นมากขึ้น ตาม การใช้สอยของบุคคลที่อยู่ในบ้าน แต่ว่าไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็ยังคงรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นบ้านเหมือนเดิม โดยที่ไม่ว่าเราจะไปพักโรงแรมแพงแค่ไหนเราก็ยังจะชอบที่นี่ แล้วก็ตื่นเต้นเวลากลับบ้านงงป่ะคือตื่นเต้นมากเลยเวลาที่จะกลับบ้านแล้วก็ได้ขึ้นไปนอนห้องตัวเอง อืม ก็นั่นแหละค่ะ จริงๆที่บ้านอ่ะทุกคนคงเข้าใจอยู่แล้วเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ทุกคนมีความหมายของคำว่าบ้านกันหมด แล้วก็สำหรับเราบ้านคือบ้าน แล้วก็ครอบครัวก็คือบ้านเหมือนกันอะไรอย่างนี้ คือในหนังอะมันจะชอบพูดใช่ป่ะว่าแบบบ้านไม่ใช่สถานที่แต่บ้านคือครอบครัว แต่สำหรับเราอะเออบ้านก็คือครอบครัวแล้วบ้านก็คือบ้านด้วยเพราะเราชอบบ้านมากแล้วเราก็ชอบ architect ทั้งหมดในบ้านทั้งแบบภายในและภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันโคตรหล่อหลอมเราแล้วมันก็โคตรช่วยเรามากๆเวลาเราคิดอะไรไม่ออกหรือเวลาเราแบบต้องการอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืมก็นั่นแหละอย่างสุดท้ายคิดคิดว่าทุกคนคงมีความรู้สึกคล้ายๆกันกับบ้านตัวเอง หรือถ้าไม่ค่อยได้กลับก็กลับบ้านบ้าง ก็ค่ะที่สุดท้ายบ้าน เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแต่งเพลงก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ที่สวนอะเราแต่งได้แค่ทำนอง คนมันเยอะ กระรอกก็เยอะ ตัวเงินตัวทองก็มา ปั่นจักรยานก็มีอาราบิกก็เริ่มเปิดแล้วตอนนั้น ก็เลยเก็บดีกว่ามาแต่งเนื้อที่นี่ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายไม่บ่อยครั้ง แค่บางวัน ที่ฉันจะนึกกลับไปวันเก่า จะย้อนเวลาชั่วคราวไปเจอฉัน ในวันนั้น วันที่ไอติมยังเป็นรสเก่าสนุกกับแค่ลูกโป่งแจกฟรี แต่ผูกไว้นานที่ปลายเตียง และนอนหัวเอียงคอยดูมัน แค่ได้นึกย้อนก็ยอมตัวฉันที่เคยสนุกทุกวัน ทุกวัน